เขาไม่ได้นับถือศาสนาอื่น เขาศึกษาเรื่องจิตเจตสิก เขาเข้าใจว่าไม่มีเรา แต่เพราะไม่รู้ความจริง ไม่ละเอียด จึงทำให้ปฏิบัติด้วยความเป็นเรา คิดว่านั่นคือหนทางที่จะไม่มีเรา
ครับอาจารย์ครับ
ต้องเป็นคนตรงนะคะ ตรงต่อความเป็นจริง จึงสามารถที่จะรู้ความจริงได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงทั้งหมด จึงทรงแสดงว่าถ้าไม่มีความเข้าใจที่มั่นคงจริงๆนะคะ ก็ยังมีศีลพัตตุปาทาน
เอามา
เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าใจและไม่ประมาทว่าแม้ชื่อว่านับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไม่ศึกษาคำของพระองค์ด้วยความเคารพสูงสุดในความลึกซึ้งก็มีศีลพัตตุปาทาน คนที่เชื่อเรื่องพระเครื่อง แล้วก็ตะกรุด แล้วก็อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ไม่ได้เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะนั้นก็เป็นศีลพัตตุปาทาน ถ้าศึกษาธรรมะแล้วไม่เข้าใจความเป็นอนัตตา ประพฤติปฏิบัติในทางที่ผิดก็เป็นศีลพัตตุปาทาน เพราะฉะนั้นจึงมีทิฏฐุปาทานนะคะ ความเห็นที่ผิดชัดเจน แล้วก็มีอัตวาทุปาทาน ความยึดมั่นว่ามีเรา แล้วก็ทำให้เกิดการกระทำที่เป็นศีลพัตตุปาทาน เป็นความประพฤติที่ไม่ทำให้เข้าใจความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง คนที่ไปสำนักปฏิบัติเป็นศีลพัตตุปาทานหรือเปล่า
ครับมีครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะต้องพยายาม จดจ้องที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏ เป็นศีลพัตตุปาทานหรือเปล่า
ครับ
การประพฤติปฏิบัติหนทางที่ผิดทั้งหมด เป็นศีลพัตตุปาทานหรือเปล่า
ครับ
แต่ปัญญาที่เข้าใจถูกตามความเป็นจริง สามารถรู้ว่าอันผิด
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะ ธรรมะละเอียดอย่างยิ่ง สำหรับคนที่เข้าใจหนทางถูก แต่ขณะใดที่เป็นความต้องการเกิดขึ้นในขณะที่ต้องการจะจดจ้องที่หนึ่งที่ใด ขณะนั้นก็เป็นศีลพัตตปรามาสะ เพราะฉะนั้นปัญญาที่เข้าใจความเห็นถูกมั่นคงเท่านั้น ที่จะทำให้ละศีลพัตตปรามาสะจนไม่เกิดอีกได้เมื่อไม่มีความเห็นผิดว่าเป็นเรา ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงธรรมะโดยละเอียดยิ่งใน 45 พรรษาทั้งหมด ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ว่า อะไรถูกอะไรผิด ด้วยเห